สวัสดีค่ะมาดูข่าวกีฬาคืนนี้ค่ะก่อนอื่นไปเริ่มกันที่ความเคลื่อนไหววงการกีฬาในบ้านเรากันก่อนเลยนะคะต้องบอกว่าเด็กๆโรงเรียนสุรนารีวิทยาคว้าแชมป์ประกวดวงโยธวาทิตกรมพลศึกษาพร้อมกับครองถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวประจำปีนี้ค่ะ กรมพลศึกษากระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาจัดการประกวดวงโยธวาทิตชิงถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10ในประเภทเดินแถวมาร์ชชิ่งประจำปี 2566 จัดที่สนามศุภชลาศัยสนามกีฬาแห่งชาติปทุมวันนะคะเพื่อเป็นการส่งเสริมดนตรีซึ่งเป็นหนึ่งในประเภทของกิจกรรมนันทนาการให้กับเด็กเยาวชนรวมไปถึงประชาชนได้ใช้เวลาว่างอย่างมีคุณค่าให้เกิดประโยชน์ประกอบกิจกรรมนันทนาการโดยเฉพาะอย่างยิ่งดนตรีให้มีความสนุกสนานรู้สึกผ่อนคลายเพลิดเพลินค่ะถือว่าเป็นการสร้างระเบียบวินัยความสมัครสมานสามัคคีในหมู่คณะด้วยนะคะและยังเป็นการสร้างแรงบันดาลใจของเยาวชนต่อไปในอนาคตอีกด้วย สำหรับผลการแข่งขันในปีนี้นะคะต้องบอกว่าแชมป์นี่ดวลกันสนุกสูสีค่ะสุดท้ายแล้วตกเป็นของวงโยธวาทิตสุรนารี Girl Marching Band จากโรงเรียนสุรนารีวิทยาจังหวัดนครราชสีมาครองถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพร้อมกับทุนส่งเสริมอีก 80,000 บาท อันดับ 2 เป็นวงโยธวาทิต NCW Marching Band ของโรงเรียนหนองฉางวิทยาจังหวัดอุทัยธานีและอันดับ 3 วงโยธวาทิตโรงเรียนศึกษานารีวิทยากรุงเทพมหานคร พร้อมกันนี้ยังมีอีกหลายรางวัลยอดเยี่ยมนะคะไม่ว่าจะเป็นเครื่องลมดีเด่นเครื่องกระทบดีเด่นผู้แสดงประกอบดีเด่นคทากรดีเด่นและยังมีรางวัลขวัญใจผู้ชมด้วยค่ะ